สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง FAYNWK นะคะทุกคนตอนนี้เราแหวกก่อนแหวกต้นไม้ก่อน วันนี้พา FC ทุกคนมาดูพริกที่เราปลูกไว้ประมาณ1อาทิตย์ถึง2อาทิตย์ที่แล้วมี FC อยากดูนะคะทุกคนข่อยก็บ่เข้าใจกันอยากเบิ่งหยังอยากเบิ่งบักพริกตัวนี้ไหมอยากเบิ่งบักพริกแหล่อยากดูพริกแหล่ของเรานะคะทุกคนเราก็จะจัดไปตามคำขอของ FC ที่อยากจะดูบักพริกแหล่ของเราที่โคกหนองนาของเราในวันนี้ก็จะพา FC ท่านทุกท่านไปดูบักพริกแหล่ของเราว่าหน่วยของมันจะงามหรือเปล่านะครับทุกคน นี่ก็คือบักพริกแหล่ของเราหรือว่าพริกม่วงนั่นเองนะคะทุกคน นี่ ดูรูปสักก่อนโอ้ยเป็นตะเผ็ดบ่มันเป็นตะเผ็ดบ่เนี่ยพริกสีสวยมากเลยนะเนี่ย มันสิเผ็ดบ่นี่ ดูอวบอิ่ม อิ่มอวบ น่ารักกุกกิกเผ็ดหรือเปล่าเราอะเผ็ดไหมเราอะเผ็ดไหมทำไมเราสีอย่างเงี้ยเผ็ดหรือเปล่าอันนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งอันนี้เป็นสีเหลืองดกมากเลยนะคะทุกคนสุกแล้วมันก็จะเป็นสีส้มๆแบบนี้สวยเหมือนกันนี่สวยไหมสวยไหมเอ่ยสวยหรือเปล่าสวยหรืออันนี้เป็นต้นมันปลานะคะทุกคนต้นมันปลาของแม่เราเองนั่นก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับนี่เรามีสองต้นด้วยกันเราก็จะเอาต้นบักแคอ่าวมาปลูกด้วยอันนี้หญ้าแฝกของเราก็สวยงามปลูกพิษหม่องวะเนาะพี่น้องเขาต้องไปปลูกฟังผุ่นบ่โอ้เห็ดหยังกับบ่ถือเอาไหมเอาไหมเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เราก็จะขอจบคลิปพา FC มาดูพริกของเราไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะ